ไม่รู้ชื่อไอ้ดอกโน
อะไรแต่ว่ารัวเป็นรูปช้างรูปไอ้นี่แหละ แล้วลูกหลานก็ไม่ได้มาลบหลู่อะไรหรอกแต่ว่าลูกหลานเห็นแล้วมันเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกหลานก็เลยมาจุดธูปขอ
อืม เอง แล้วก็ขอเปิดทางให้ลูกหลาน
เปิดทางหลานเพื่อจะได้มีโชคมีลาภ
นั่นเอง จะมีโชคมีลาภ
ที่มาก็น่าจะมีผลดีแหละก็เราถึงได้เห็นแบบนี้
สองไป ฮะ
นั่นแหละ
เนาะย่าเนาะ
ให้ลูกหลานก็ได้เห็นชัดๆเลย
อืม ก็ลูกหลานก็ไม่ได้ร่ำรวยเนาะก็อยาก
นี่ อยากจะถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยน่ะ
ยังไงก็มาให้โชคลาภลูกหลานเนาะ
นั่นเองนะก็มาให้โชค
อืม
ให้ลาภลูกหลานเด้อ ลูกหลานลำบากเกินลูกปอหมดวันหมดวันเจ็บเอวเจ็บหลังเกิน
ถ้าให้ที่เห็นก็คือใช่ก็ใช่เด้อถ้าไม่ให้ใช่ก็ใครไปเข้าฝันบอกคืนนี้
เอง
ก็คือ
ใช่ให้เห็นน่ะอันใช่นั่นแหละ
ลูกหลานเข้าฝัน
เนาะ
ถ้าไม่ใช่อย่าให้เห็น
เด้อให้
ใช่เนาะย่าเนาะมันจะได้ไม่
ตรงๆเลย
เอง
ต้องคลาดเคลื่อนกันเยอะเนาะ
ลูกหลานไม่ฉลาดบอกตรงๆเลย
นั่นแหละ ช่วยลูกช่วยหลานเถอะ
ลูกหลาน ถูกหลายๆได้ทำบุญทำทาน
ถ้าประกอบประคุณมาลูกหลานจะได้
เอง
ไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อ
อยากได้อะไรก็บอกลูกหลานจะได้มา
เอง
ถ้าจะกินเลยใช่
ทำให้ให้มันทำมันตรงอย่างที่ว่า
แต่นาทานก็มีทำให้เขาลำบาก
อืม อืม
นี่ช่วยลูกช่วยหลานนะ
มันก็ไม่ใช่ มันเป็นใช่สิ่งที่ว่างมงายหรอกแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายๆเนาะย่าเนาะอยู่ๆจะมาเป็นรูปทรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะย่าเนาะ
เอง เอง เอง
มันเป็นเรื่องที่แบบมหัศจรรย์ไงก็คือลูกหลานก็เลยมาจุดธูปขอ
ยายก็เห็นแล้วนั่น
ไม่ได้ลบหลู่หรอกเด้อครับ ย่าเห็นแล้วนี่
อืม
เห็นนี่
เห็นแล้ว
นี่เห็นไหมล่ะเดี๋ยวจะตรงกันไหม
ให้ลูกให้หลานเห็นมันตรงเด้อเคยถูก
พรุ่งนี้เด้อ ไม่รู้จะเป็น
สมบัติสมทองถูกสมบัติสมทอง
ท่านพระพิฆเนศหรือยังไงไม่รู้นะแต่ว่าสิ่งที่เห็นนี่คือก็ไม่ธรรมดาคือช้างนี่ก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเนาะย่าเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นเอง
ก็เป็นสัตว์ที่แบบ
สัตว์ที่ประเสริฐ
สุดที่ใหญ่แบบระดับประเทศอ่ะ
ยิ่งใหญ่นั่นแหละรับเทศนั่นแหละ
อืม ก็ขอแบบถ้าให้เห็นจริงๆตรงๆก็ขอให้มันตรงๆเด้อครับ
นี่ ขอให้ตรงๆเลย
ได้มาบูชาอยากได้อะไรก็จะไว้แก้บนให้
นี่เอง ขนาดเองอยากได้อะไรให้ลูกหลาน
อืมอืม อืม
ถูก เยอะๆมาขึ้นกันเนาะ
อืม อยากได้ทำให้หมดแหละให้แต่มันถูกเยอะๆให้ตรงๆครับ
นี่เอง นี่เอง
ทำตามกำลังทรัพย์นะย่าเนาะ
ให้เห็นชัดๆเด้อ
อืมชัดๆเลย
ยังไม่ค่อยชัดดีว่ะ
นี่
ชัดเป็นตัวตัว
แต่ว่า โอเคอยู่เดี๋ยวค่อยคุยกัน <laughs> แค่นี้แหละครับอย่าปักถูกไป
ให้ลูกให้หลานฝันเห็นก็ได้
เลย
อย่าปักถูก